แก้ปัญหาใต้ตาคล้ำภายใน 10 นาทีที่ลูเครเซียคลินิกค่ะ ค่ะปัญหาของตานะคะก็มีความคล้ำของใต้ตานะคะแล้วก็รู้สึกว่าพออายุมากขึ้นก็มีความเป็นถุงใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหย่อนคล้อยด้วยตอนแรกก็ใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยมันก็กลบความคล้ำได้แต่พวก ถุงใต้ตาเนี่ยมันก็ยังไม่หายไปอะค่ะตอนนี้ตันก็เจอแล้วค่ะวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือฟิลเลอร์ทีนี้ตันก็หาข้อมูลก็คือไปเจอที่ลูเครเซียคลินิกค่ะเพราะว่าคุณหมอผมเนี่ยเก่งมากๆมีประสบการณ์มากว่า 14 ปีค่ะไว้ใจได้แน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะหมอบุ๋มลูเครเซียคลินิกนะคะ วันนี้หมออยู่กับน้องตาลค่ะ น้องตาลนะคะเข้ามาปรึกษาหมอในเรื่องของปัญหาใต้ตาคล้ำนะคะ หลังจากที่หมอประเมินแล้วเนี่ยสังเกตเห็นได้เลยว่านอกจากความคล้ำเนี่ยมีความลึกด้วย โดยเฉพาะค่ะตรงบริเวณหน้าแก้มนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณผิวโครงผิวชั้นลึกตรงบริเวณนี้ อีกอย่างนะคะ น้องตาเนี่ยจะมีความกังวลในเรื่องของการเติม แล้วก็กลัวที่จะเป็นก้อนด้วยนะคะ อาจจะเป็นการเติมที่เยอะเกินไป หรือการเติมที่ผิดชั้น รวมถึงประสบการณ์ของแพทย์ด้วย แต่วันนี้นะคะ ไม่มีปัญหานั้นแน่นอนค่ะ เติมแล้วเนียนสวยเรียบเป็นธรรมชาติแน่นอนค่ะ เติมไปแล้วครึ่งหน้านะคะ แก้มตรงนี้ก็ดีขึ้น แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะคะ ความคล้ำดีขึ้นด้วย รวมถึงผิวที่ตกบริเวณนี้ หางตาดูยกขึ้นทั้งหมดเลย ในขณะที่อีกข้างหนึ่งตรงนี้ยังไม่ได้เติม จะเห็นเส้นที่ค่อนข้างชัด มารวมถึงบริเวณร่องแก้ม ผิวก็ยังยุบตัวเยอะเลยนะคะ ก็จะยังเห็นความคล้ำตรงบริเวณนี้ที่ชัดกว่าด้วย
เรื่องฟิลเลอร์มือหนึ่งมือทองย่านฝั่งธนยกให้เป็นคุณหมอบุ๋มเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ